คือได้ดินได้ดอนก็โอเคแล้วว่ะ
อ่าลุงหนวดอยากถามเรื่องเรื่องงบประมาณชื่อไม้ชื่อตอกนี่มีเด้อบ่
ยังแต่บาง
เนาะบาทนี่พี่น้องไปเปิดภาพมาอีกที นี่พี่น้อง อ่าให้พี่น้องคายเบิ่งเนาะว่าตอนนี้ลุงหนวดอยู่ไส เนาะ ลุงหนวดก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกกันพี่น้องเว้ยเนาะ อ่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะลุงหนวดมานั่นเป็นป่าพี่น้องเว้ย เนาะตอนมาแรกๆเลยแต่ว่าตอนนี้นั้นปรับหน้าดินหน้าดอนแบบเพียง คักเลยพี่น้องเพียงแต่ม่อมอยู่ทั้งนั้นก็ทั้งสวนทั้งขุดทั้งจก ทั้งสารพัดเลยเนาะ ก็คืออยู่ เมืองเซโปนพี่น้องเว้ย อยู่ อาบ้านจะกี่พินเนาะอยู่ทางเฮือนของ อ่าน้องไม้น้องเมเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้หลายคู่หลายคน เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิแปลกใจเนาะว่าเมื่อกี้นี่ลุงหนวดยังอยู่ทางบ้านน้องพรพี่น้องฮะลุงหนวดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าลุงหนวดขึ้นมาก็บ่ได้แจ้งล่วงหน้าพี่น้องเพราะว่า คือเมื่อคืนน่ะลุงหนวดนอนอยู่ พลานพี่น้องและที่นี่ ลุงหนวดคิดว่า อ่า สิกลับเมื่อพี่น้องสิกลับเมื่อบ้านแหละแต่ที่นี่แหละ เลย เปลี่ยนใจเนาะเพราะว่าเปลี่ยนใจคือ ทางทีมงานก็ขึ้นมาหลายคนเนี่ยมีหมู่มีมีพวกหลายพี่น้องเว้ย ก็เลยตัดสินใจ ขี่รถจักรขึ้นมาคือเก่าพี่น้องเนาะกะ มาบุกน้ำปลาเพิ่นกะมาก็เบาไล่พี่น้องเพิ่นกะขี่รถใหญ่แต่ว่าที่นี่แหละลุงหนวดมัน เรียกว่าจะได อยู่ พลานนะมันกะใกล้ ครึ่งหนึงแหละพี่น้องเนาะครึ่งที่ว่าจาก อ่านั่นมาพี่นะ บัดที่นี่ครับว่าทุกหนวดจะขี่รถใหญ่ รถ อ่าจักรลุงหนวดเนาะรถมอเตอร์ไซค์ลุงหนวดก็ บ่มีหม่องไว้คือเก่าเนาะพี่น้องลุงหนวดก็เลยอ่ะขี่มาบัดนี้เพื่อว่า บางที่ลุงหนวดอาจสิอยู่มื้อสองมื้อลุงหนวดก็สิกลับเมื่อนอนอยู่พลานคือเก่าแต่ก็ สิได้เข้าไปหาทางน้องพรเพิ่นอีกรอบพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบุญบ้านบาบุญบ้านป่าเพิ่นอาจสินอน คืนหนึ่งสองคืนน่ะเมื่อเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิไป อ่าไชยบุรีพี่น้องเนาะแต่ว่าทางลุงหนวดอาจสิบ่ได้ไปพี่น้องเว้ยเพราะว่า <laughs> ต้นทุนก็คือสิสูงอยู่พอสมควรเนาะลุงหนวดก็ ยันไปบ่ได้พี่น้องเนาะหลักๆเลยคือหนวดบ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะหากก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องชีเบิดจุกูทุกคน เป็นทางทางไทยภาคลาวต่างประเทศทางโลกกันยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะ ก็จะได้เข้าไปหาทางน้องมีน้องไม้เพิ่นพี่น้องเนาะ เห็นพากันขุดดินขุดดอนต้นหญ้าอยู่ปั๊บหน้าดงหน้าดินเห็นเพียงพี่น้องไปเอ้าเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย นี่รักแดนอ๋อ พักดีนี่เนาะโอ้ กว้างนี้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ลุงหนวดมาตั้งแต่ ตอนเป็นป้าเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าติดตามลุงหนวดคือสิฮู้ดีเนาะตอนที่ว่า มือที่ลุงหนวดมาแรกๆพี่น้องเอ้ยเนาะหกขนาดเลยแถบนี้ เออ ในราคาสิบแปดล้านเนาะ ถือว่าสมมาพาควรได้พี่น้องเว้ย เนาะใช่ คัก
ก็ผู้แลพี่น้องเลย
โอ้ คัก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 พี่น้องเว้ยเนาะ ตะกา คักมองได้พี่น้องเว้ยนี่มีน้องพ่อใกล้ๆโอ้ โอ้คักดีนี่ น้องคือจะเป็นน้องแล้วหรอกพี่น้องเว้ยเนาะเป็นน้อง
มาเลยหาฟ้ามื้อนี้เนาะ
นั่นเนาะ อืม
มีบ่มองมองสิมี
อ๋อ โอ้
เนาะมื้อนั้นเห็นทางอัน
พี่น้องเว้ยอ่ะเดี๋ยวกลับไปโอ้ไปพูด
อ่าเอฟซีบอกว่า คือบ่ให้ซื้อโมงห่างๆให้น้องเพิ่นเนี่ยมันอยากได้ปลาใหญ่
เพิ่นผู้ เพิ่น ทมให้มันเพียงเนาะพี่น้อง
อันนี้
ปลูกหอยไข่เลยนี่โอ้
มันมองน้อยนะมันได้แต่ปลาน้อย
มากะ
มื้อหน้าพุ่นแหละเนาะ
ทั้งเบาจันเพิ่นเนาะผู้ มา
โอ้สบายดี
เลยสบายดี
ลุงหนวด
สบายดี
อืมสบายดีสบายดี
เลยเลยเลยเออ
สบายด
เลี ยอ๋อ
เออมาแม่มาขุดชอยเล่านี่ เราน่ะแก่ลึเลยเด้อนี่พี่น้อง
คัก จะดื้อเลยดิ
แม่น
คักจะดีนี่เนาะ
เออ
เอ
เออ
ปล่อย
า
ให้ลูก
เห็ดไป
ให้เห็นน้องๆนุ่งๆก็เสริมแล้วก็ดีใจแล้วทางอ้ายนี่
อืม
บริคุดซอยก็โอเคเลยซ้ำซ้อนแหละ
อืม
ได้ยนทีมงานนั่นแหละได้ดินได้ตอนนี่
อืม โอ้ย
อืม
ก็ขอบอกขอบใจ
ลุงหนวดมาจนจำไม่ได้มาตอนนั้นบูพักเป็นป่าเป็นดอน
ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง
เออลุงหนวดบ่ได้เห็นจักเทื่อบ่ซะแต่นี่นะ
ยังไหน
เออ
ลุงหนวดมาตอนที่ว่ามือแรกๆเลยมากับอ้ายเพิ่นเนาะ
เออ
โดย
มื้อนั่นแหละ
โดย
มานี่หลงพี่น้องเว้ย
กับพอตู้เจ็ดปี
เลย
บ่นั่นก็ยังโพนเฮาอยู่นะ
อืม
โพสนี่อยู่หม่องไหนนะ
หมุงนี้ได้โพนี่
มองนี้แหละ
แถวนี้บ่
หมุงนี้นี่
โดย
มุงข่อยไล่หนูมื้อน่ะเนาะ
ดู
ข่อยคบหนูกี้กี้กี้มื้อน่ะเห็นบ่
ไล่วะ
โอ้ยสองตัวพุ่นเนาะลูกเนาะ
โดย
เห็นบ่ เออข่อยคบหนูมื้อนั้นได้เบิ่งอยู่บ่ ฮะเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่หักแต่ว่า กับบ่ได้อันละเอียดปานใดเนาะ
เออ
อืม
เอาโอเคสันอันเฮ็ดเวียกช้าพักผ่อนเด้อจังหน่อยเด้อมันเมื่อยแล้วนี่พี่น้องไอ้เมื่อป้าก่อนบาดนี้เอาหมักแตงมาเนาะ
โอ้ไปจังเนาะพระราชล่มมันเขียวหักอยู่เด้อ ผู้ไปที่ทะเลนผู้โอ้ยเนาะ อืม อันนี้ คุตะเวนมวยนะ
โดยแต่เว้นนี่แหละแต่แต่สิบเอ็ดโมง
โอ
ก็ฮอด้ห้าหกโมงนี่แหละเลิก
ว้าตัวตอนนี้ก็ เกือบหกโมงเนาะ
โดย
อื
ก็ขุดไปนั่นแหละค่อยเวลามันก็เมื่อก็
ม
พักหน่อยนึง
โดยโดย
เวลาก็เช้าเมื่อก็เฮ็ดต่ออ่าซุมเฮาก็ ครอบครัวนี่แหละแต่ว่าน้องไม้น้องทายแล้วไปซอย
อืมอื
ไปขุด ไปขุดให้แป้งให้ละเอียดแต่ว่าได้เฮือนซานหันบ้านเมื่อกะละเอียดให้ไปแป้งให้เรียบร้อย
วันนี้ โดยโดย
คือสิปลูกเฮือนปลูกซานก็สิมันดี
เดี๋ยวน้องไม้กับน้องทายมาพี่ด้วย
ครับ
เออ มานั่งใกล้ๆกันกันพี่ก็ได้นี่จัง เออเนาะเออ เห็ด ปั๊บเห็นเพียงทำกันเนาะ
โดย ก็เมื่อนั้นก็รถพอดบ่ปรับเป็นเป็นบ่ได้เพียงก็
อืม
ยังก็เป็นค่อยๆ
นะสาวเนาะพอได้ เพื่อนมาเมื่อยพี่น้องเลย
โดย
ใจเด้
ขอบใจเด้
โดยเป็น
อ
อ
ขนม ให้ทั้ง น้องไม้น้องไทยก็พอเพิ่นแล้วคุดเมื่อยมากินรส
โดย
แค่กินเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกซื้อมาให้กิน
โดยโดย
เนาะ
โดย
ถึงเมื่อยออกกำลังกายพี่น้องเลย
สิ
ครับบ่ให้มันเป็นภูมิเป็นบ่อเนาะ
โดย ว่าให้เป็นแบบ คือว่าให้มันเพียงแต่ว่า น้องน้ำแบบน้ำมันแบบนองนะอ่าคือมันไหลลงมา
อืม
บอกเลยไหม
ยันมัน
เร่งกัน
เดี๋ยว
ไหลแล้ว
แบ่งให้เพิ่นน้ำก็ได้
ยอดก่อนเด้อมันมัน
เราไม่เราต้องไป
มันจะไป
อืม
ก็ได้
เนาะแล้วก็ ช่วยกันขุดคนละวะ ไม่คนละมือเนาะ
โดย
พี่น้องเลย
ไป
อ่าดูบ่
ให้อยู่ดีมันอ่อนนี่เนาะ
โดย
ค่อยค่อยเอาค่อยค่อยไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
ไปว่าไปว่า
คำว่าหมอโมเฮ็ดกับไผสิไปเฮ็ดให้เนาะ
ไปอันมาห้อง
เห็นได้สำนี้ก็ถือว่าดีเนาะ
มอมอมอ
อืม
มันเกี่ยวเออ
คักแล้วพี่น้องเลยเพราะว่า มาตอนนั้นป้าโทพากันหมุนไปจนเห็นแต่หัว
อ่ะเพชรเพชร
ยุบยุบไป
เอาไปน้องฮะ
<laughs> กลับมาอีกรอบนี่
แม่เริ่ม
เป็น เดิน
นั่นน่ะ
เที่ยงเติดเนาะพี่น้องเลย เป็นยังไงดีใจบ่ลูก
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ดู
ลุงหนวดก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเลย แสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นและครอบครัวทั้งออกง่ายเพิ่นเนาะ
โดย ก็ดีใจให้ในทีมงานนั่นแหละมาเสริมมาช่วย
มานั่งของเก่าใกล้ของเก่าเก่านั่นแหละ อืมเพราะ
มาเสริมช่วยเขาครอบครัวได้ดินได้ ดอนแล้วบัดนี้น้องเอ้ยแต่ขอบอกขอบใจนั่นแหละ
เออ เนาะ
บ่มีในคำอวยทดแทนกะทดแทนใน แบบ แบบดีใจนั่นแหละ
ผมว่าอย่างหนึ่งแบบว่า อ่าเขาจะว่าอย่างนึงก็ชาตินี้ทั้งชาติเนาะเขาก็
โดย
เขาว่าสิตอบแทนเพิ่นก็จักสิเอาหยังมาตอบแทนเนาะ
โดย
มีแต่คำ
คำอวยพรนั่นแหละ
หัวใจเนาะ
โดย
เพิ่นพี่น้องเพราะว่า
ผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละทั้งช่วยทั้งทีมงานนะ
โดย
ทั้ง แบบเสริมครอบครัวกาทุกข์ยาก กา ดินดอนตอนยาปลูกเฮือนปลูกซานกะบ่มีและผู้ใหญ่ใจดีทาง
โดย
ทีมงาน
โดย
กะมาเสริมมาช่วยคือ น้องไม้น้องทายใส่ครอบครัวคืออ้าย หลักๆก็คืออ้ายแหละแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดี ช่วยให้ซองเอ้ยโนว่าขอขอบใจ
โดย โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้สุขภาพหมุนยืนว่า
โดยโดย
อ่าอย่าเจ็บคนเจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามี
อี
อ่าพัฒนาสิ่งใดให้รวยสิ่งนั้นว่า
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆคนว่าติดตามเบิ่ง กะส่งเอ้ยน้องนั่นแหละสิบ่มีหยัง
โดย
ที่ตอบแทนมีแต่คำอวยพร
ก็ สมมุติคือจังเอิ้นว่าจั่งใดแบบประเภทแบบว่า ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็ซื้อดินเนาะตอนหญ้าแล้วบัดทีนี้เฮาอยากให้มันจบมันงามเนาะ
โดย
เฮาก็ปรับเอาเนาะเฮ็ดเอาให้มันเกลี้ยงมันกวย
บนบนแรกกะมันกะ บ่ดีกะเฮาก็เอาดินตัวนี้กะเฮาก็มาถมคืน
โดย
ส่ำนี้กะบน แล้วว่า สิได้
โดย
กะแบบในจิตในใจของอ้ายนี่กะสิบ่มีดอกหาได้สิบปียี่สิบปีก็บ่มี
คือสิบ่มีหวังแล้วซ่านี่เนาะเว้าเว้าเว้า
โดยบ่มี โดย
ตรงๆแบบนี้เลยพี่น้อง
โดย
เพราะว่า
เป็น
เอ่อเงินสิบแปด สิบเก้าล้านนี่
ก็บ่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 พอบ่เคยเห็นซ้ำ
มันบ่ได้ โดย
บ่บ่แต่เกิดมาก็ ยังเข้าก็ซีสอบก็ ก็บ่มี
โดยแต่ขนาดลุงหนวดยังบ่เคยเห็นอยู่เงินสิบแปด
ไอ้พบโดยบังเอิญแต่ว่า
สิบเก้าล้านนี่
ชีวิตในครั้งแรก
โดย
ชีวิตในครั้งแรกได้เฮือนซ่านได้ทั้งดินโอ้ฮะนอนก็บ่หลับน้องเอ้ยบ่แม่นว่านอนบ่หลับก็อยากได้คือกันดินดอนคืออ่าอยากได้ปลูก
โดยเอา แม่น
อ่าต้นหมอกต้นไม้ต้นมะม่วงนั่นนะ
ว่าง่ายเป็นดิน เป็นดินพื้นแรกในชีวิตเนาะ
โดย อันนี้แบบแบบถาวรคือน้องไม้น้องทานแหละคืออ้านี่ก็
ก็
อยู่คือว่าอยู่แต่ว่ามันเท่าแล้วก็น้องไม้น้องทานแล้วเป็น
โดย
อ่าสำละในที่แบบคุม งานแบบดินดอนนี่แหละ
เอาไงอยากให้มันเก็บมันไกวเนาะ
โดย แต่ว่าเฮานี่ก็ จะจะไปได้เนาะเฮาคนเฮาก็
โดย
เฮาก็บ่ บ่ฮู้เวลามันเกิดเวลามันมันไปหั่นนะ
ว่าอย่างหนึ่งก็ตื่นมาเห็นหน้าถึงว่ายังดิ
โดย อันนี้ก็
<laughs> อันนี้
เฮ็ด ตามหน้าที่อยากเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดเหมาะใจบ่แม่นเหมาะใจในทีมงานบ่แม่นบ่แม่นเหมาะใจในผู้ใหญ่ใจดีว่าเหมาะใจที่เฮาอยากได้
โดย
ว่าดินให้มันละเอียดมันงาม
โดย
แต่ว่าทีมงานก็เห็นก็ดีอกดีใจว่า อ่าเมื่อมื้อนั้นก็ทีมงานบ่มาก็เฮาก็เฮ็ดไปแล้วแหละเฮาบ่ได้
โดย เออมันมันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าอยู่แล้ว
โดย
บ่บ่จำเป็นต้องว่าถ่าแต่ทีมงานเนาะ
โดย
ที่มันมามาบ่มาเจ้าก็ในหน้าที่เฮ็ดของเจ้าอยู่แล้วเวียกเจ้าอยู่แล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็บ่แม่นเขาซื้อให้ทีมงานเบิ่งเนาะแต่ว่าชีวิตของเฮานั่นแหละเฮ็ดอ่ามันแปลงบ่ได้ก็มันบ่ดีก็เฮาแปลงนั่นแหละ
โดย โดย เพราะว่า
คือก็
ยกตัวอย่างก็อย่างทีมงานนี่ก็มีหน้าที่ถ่ายทำ
โดย
และก็ซื้ออ่า ให้ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นรับรู้เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้รู้ได้เห็น
โดย
ความเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัว
โดย โดย
เนาะว่าอ่าอยู่กันแบบใดกินแบบใด
โดย
เนาะทางทีมงานก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเรื่องที่ซอยของเฮือของแห้งก็มีอยู่กับเงินเราบ่ซอยเนาะหากแต่ว่าหากสิซอยเป็นเงินเป็นคำก็คือว่าเนี่ยก็
โดย โดยก็ซ้ำก็เฮาได้ได้หอกได้เฮือนแหละเขาก็ได้เงินได้คำก็สดช่วยคือได้ดินได้ดอนก็โอเคแล้วว่ะ
โดย อ่าลุงหนวดจะถามเรื่องเรื่องงบประมาณชื่อไม้ชื่อตอกนี่มีเด้อบ่
ยังแต่เบาเสียงแจ้งว่า สามล้านกีบ
โอ
ว่า
้
มันแจ้งแล้วแต่ว่า ก็เลิกกับเบาเสียงว่าก็ มันก็สร้างเสาเก้าต้น
โอ้สั่งเสาเก้าต้น
โดย
โอ้เอาเอาบาดนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โดย
เนาะโอ้ดีใจดีใจตบมือตบมือตบมือ
โดย ดีอกดีใจแล้วก็โอเคนะมาว่า
คัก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  อืม
เฮาก็ บ่คิดบ่พัน
เนาะ
โดย ได้ซำนี้ก็บ่คิดบ่พันคือจะ
อืม โดยโดย
ได้แต่เฮือนตูบอันนี้แหละ เฮาก็คิดว่าได้อยู่แล้วว่า
อืม
ได้ซำนี้ก็โอเคแล้ว
อ่าอ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
อ่า โดย
โยงเลยเพราะ
เฮาจะสร้างพัฒนาก็ยังบ่มี แบบปลูกมันคือในบ้านนี่ก็ได้ดินดอนปอนหญ้าก็ปลูกมันปลูกหยังก็คิดว่าสิได้
โดย
คือเฮานี่ หาเช้ากินแลง
โดย
หาแลงกินเช้านะ
เข้าขันแรงแกงขันหมอคือกันเนาะ
มือก็ โดย
แบบเดียวกันกับลุงหนวดเรื่องหนวดมาไทยทำแบบที่ลุงหนวดคือกันกับครอบครัวเจ้านั่นแหละแต่ว่าข่อยก็
โดย โดย
ก็ยังยังดีกว่าหน่อยนึงก็บ่ถึงขนาดว่า
โดย
อันนั้นปานใดก็บ่รวยเนาะ
โดย โดย
ลุงหนวดคือกันพี่น้องเลยเนาะแต่ก็แต่ว่าคนที่ลุกลำบากกลัวลุงหนวดนี่ก็ยังหลายคือตัวอย่างครอบครัวอ้ายเนาะ
โดย
ก็ถือว่าลำบากพี่น้องเลยเนาะ
ลำบาก
ลำบากแบบใดหนึงมาดินดอนต้นหญ้าก็คืออย่างที่เห็นในหูเนาะ
โดย
นำกันได้พี่น้องเลย
โดย
ก็เห็นทั้ง
คือสิคือสิคือสิปลูกมะม่วงปลูกหยังก็ ก็บ่ได้
โดย
บ่บ่แม่นดินของเฮาเวลาเฮาจะได้เฮือนได้ซานอีกก็ได้ได้ ปลูกเฮือนซานใหญ่ก็คือสิบ่ได้ซ้ำ
อืม
ก็ปลูกก็เฮาจะข้อเวลาเฮาก็ข้อก็ เขาเขาได้เงินได้คำก็บ่มีดินนั่นเด้ได้แต่ซื้อไม้ซื้อหยังตอกก็อยากปลูกก็เขาว่าบ่ปลูกบ่ได้เด้อดินจะเมื่อได้เฮาจะขาย
โดยโดยแม่นแม่น
อันนั้นนะเฮาก็ อันนี้หาสมมุติเว้านะ
อ่าสิปลูกสร้างหยังเฮาก็บ่ บ่กล้าปลูก
โดย
หนึ่งถึงสิปลูกได้เขาก็เขาเจ้าก็บ่ให้ปลูกเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าว่าปลูกไปแล้วบางเทื่อเพิ่น อาอยากขายหรือว่าอยากหยังเพิ่นยังมีเพิ่นมีสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ
โดยคือตอนนั้นตอนนั้นคือเบาเบาเฮิมใส่น้ำกะเลิกกับไปบอกเขาก่อน
โดย
ได้ซองหน้ากับลุงเฮิม
อืม
ว่าเจ้าของดินบอนเขาอยู่เด้ ว่าสิ
โดยโดย
ให้ใส่น้ำหรือบ่แต่ว่าเขาให้ใช้ก็เขาใช้เขาก็บ่กล้ารับ
โดย โดยแม่นแม่นเพราะว่าเราต้องอนุญาตจาก
โดย โดย
เจ้าของที่เพิ่นเนาะ
โดย
เฮาใส่โดยพลการก็
เฮาปุ๊บเฮาก็ใส่ตอนแรกเขาก็มามากก็ เขาก็ เสียแรงเงินเฮาก็เสียได้เนาะ
โดย
คือน้ำแบบ ในอกในใจคือทีมงานอ่าคือ แต่กี้ลุงเฮิมมาใส่ก็ให้ก็ดีอกดีใจแหละว่า ว่าคันเฮาบ่ได้ไปบอกเจ้าของดินก็ มือนี่เด้อเจ้า มาให้แบบสูนน้ำมาไปปลดเด้อน้ำเฮาก็สิใส่มองใด
โดยแม่นแม่นแม่น
ว่าเฮาก็ไปทำก่อน
แล้วทีนี้ก็เฮาก็อ่าคนที่มาใช้ให้เพิ่นก็ เสียเงินเสียคำเนาะก็บ่สบายใจอีกเนาะ
สะดวกสบายแหละ โดย โดย อันนี้ก็เฮาได้เงินได้คำเฮาก็ใช้ก็บ่บ่ได้ไปถามผู้ใดดอกก็มีแต่สิทธิ์ ของเฮาดินของเฮา แต่กี้มันลำบากน้องเขาอยู่อยู่กับเวลากับ เวลาเขาอยาก ประสบงานเขาบ่ได้อกดีใจเขาจะขายบ่เขาเว้าในพื้น
โดย
เขาจะขายเฮาก็สิอยู่ย้ายมองใด
อืม
สิ บ่มีมองมองอยู่เลยแหละว่าสิอยู่มองใดเลยเนาะ
อันนี้คือเพชรปลูกหัวยิงไข่บ่
โดย
อ่าไปไปพาลงหนวดไปรอบบ้างเลยปะพี่น้องเว้ย
บ่ ป่ะป่ะ ป่ะ
พอมาตั้งแต่
ไหนๆก่อนนะก็
ให้ทั้งแม่เพิ่นพักผ่อนก็ได้เนาะเมื่อยแล้วคือสิเมื่อยแล้วพี่น้องเว้ยพ่อกับแม่เพิ่นก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงว่าซั่น เนาะก็น้องเพิ่นก็คือกันแหละหากแต่ว่า น้องหนวดสิบ่ให้เพิ่นเข็นขี้ดินพี่น้องเว้ย
เอาละเบาชิงตัวนี้
เพราะว่า สงสารน้องเพิ่นเนาะมัน เฮ็ดมาโดนมันเป็นหมื่นเว้นแต่เมื่อยเนาะน้องเว้ย ก็มีแต่ให้น้องเพิ่นพายางเบิ่งนักดงนักแดนสิดอกพี่น้องเว้ย
โดย
เนาะไปฮอดไสเนาะ เนาะเพราะว่าหลายคู่หลายคนโอ้ยังบ่เห็นก็มีนะ เนาะหลายคนก็เห็นแล้วพี่น้อง พอลุงหนวดมาทีหลัง ไผปลูกนี่เจ้าวะนี่
โดย เราสองคน
สองคน
โดย บ่าว
นี่เฮาปลูก
อืม ปลูกนี่ว่ามันเป็นกอใหญ่ เออข่อยลืมไหม
นี่ไหม
โอ้ อ่าปลูกแล้วมันเป็นกอใหญ่กอหยังกะ
ตัวนี่น้องไม้ปลูกหมดเลยทีนี้
อนาคต ตัดบ่ตัดไปขายเนาะ
โดย
ขายแบบเป็นเงินเป็นทองอีกเลยน้องเว้ย
นี่เฮาปลูก
เงินเป็นทองไปซื้อข้าวกิน
ทางนี้
เนาะ
นี่นางไม้หมดปลูกทางนี้เฮาปลูกทางนั้น
โอ้ โหพี่น้องเว้ย สบายอกสบายใจแล้วปลูกก็เป็นใส่ดินเจ้าของเนาะ
โดย
โดย
บริยานไปมากขึ้นบาดนี่
ปลูก ปลูกแล้วก็ได้กิน
โดย
ปลูกดินหมูก็บ่ได้กินแหละ
โดย จะ ปลูกกะคือว่าเนาะจะปลูกสร้างอย่างกะลำบากใจเนาะ
โดย
โดย
นี่ปลูกหยังก็ได้ของเป็นของตัวเอง
ปลูกหยังก็ได้
แม่นอยู่พี่น้องเว้ย กว้างพอสมควรเนาะ
โดย
สมอยู่ราคา นี่หนังลมชมวิวน้ำหนองน้ำนี่ โอ้ทางนั้นก็ คักคักคักอ้อมเลยว่าปลูกอ้อมเลยบ่นี่
ยังอยู่ข้างนั้น
อืมทางนั้นก็เป็นหม่องปลูกเฮือนปลูก ซานเนาะ
โดย
ทางนี้ก็ไปเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนปลูก
โดย
หมักไม้หมักตอกแนวที่ว่าเฮา หาพืชที่เฮากินได้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยบ่าวจันว่าไปซื้อให้หมากโมก
โอ้
ลูกเพิ่ม
ม
เออบ่ไหล
ในของโม
โดยมาปลูกอยู่นี่
เออคัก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  เนาะแต่ว่า
คืออยากเฮ็ดชวนทางนี้
ใกล้น้ำอีกเนาะ
โดย
โดยเฮ็ดสวน
ฮด
ปลูกผักแม่
ฮด
ปลูกมะเขือปลูกมะเขือ
โน
เวลาอยากกิน
กะเขาท่าอยู่พี่น้องไอ้สมน้องเพิ่นอยาก อยากได้อยากมีแล้วก็อยากอ่า ดีเนาะ
โดย
คือความลำบากของน้องเพิ่นน่ะ
โดยปลูกให้มันงามหมด
ฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ
โดยให้มันงามปลูก
ปลูกหลายอยู่เรือนน้องลำน้อยนั้น
ปลูกลายคือเฮือนนางละน้อย
โอ้อัน อ่าเอา ยกตัวอย่างทั้งเฮือนน้องหนาน้อยเนาะ
โดย
หลายชีวิต
อืมเอาตัวนั้นมาเป็นที่ตั้งเนาะหม่องที่มันดีๆก็เฮาก็มานำใช้เนาะ
โดย
อืมโอ้พี่น้อง ความคิดน้องเพิ่นน้องอาน้องเพิ่นนี่สร้างสรรค์เด้ หม่องใดที่ว่ามันจบมันงามมันดีน้องเพิ่นก็เอานำมาใช้เนาะ
โดย
เอาเอา ดีใจนำน้องเพิ่น อ่าอ่ะมันตอนนี้มันก็ค่ำก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ยลุงหนวดก็สิได้ขอ จบคลิปปิดคลิปไว้ก่อนเนาะก็สิได้ให้ทั้ง น้องไม้น้องมีเพิ่นเนาะก็ อ่า ล่ำลาทั้ง อ่าป้าลุงเลยเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อป้าลุง
โดย โดยโดยอ่านะทั้งนี้สบายดีสบายดีเด้อลุงขอโดย
สบายดีเด้อทางป้าลุงทาง
อ่า โดย
ทางลุงโนดให้โชคดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยืนยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนให้สิ่งใดให้มีให้สิ่งใดให้สำเร็จ ขอบใจเด้อเฮอทางทีมงานทุกคนมีแต่โชคดีนี่เด้อ
อ่าสาธุ
บ่มีตอบแทนมีแต่ขอบคุณ ขอบใจทางทีมงาน
โดย
ขอบใจอีหลีเด้อ
อืม
โดย <laughs> สิ่งน้องๆเพิ่นน้องๆเลยเอาเนาะพี่น้องก็ แสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่าบริเวณหมองนี้พี่น้องเลย อ่าน้องไม้น้องมีเก็บไว้เฮ็ดเป็น อ่าเป็นหม่องเฮ็ดสวนเนาะ สวนปลูกผักปลูกมีปลูกนั่นปลูกนี่เพราะว่าหุ่นไข่เพิ่นปลูกไปแล้วพี่น้องเนาะ คนขยันมันต้องอยู่ใจกะมีอยู่มีกินพี่น้องเลยเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็จะ ขอจบคลิปปิดคลิปเบี้ยเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะก็มีแต่ขอฝากเนาะครับอ่า ว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะ ที่ว่าอยากสดอยากซอย เรื่องไม้เรื่องตอก อ่า เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเพิ่นน้องเพิ่นเนาะ อ่ากะ ผู้ละ เอื้อนว่าจังไดพี่น้องผู้ละบะหาผู้หาบาทสิบบาทผู้ละท่านท่านนี้ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำบุญเป็นน้ำใจพี่น้องเอ้ย เป็นบุญกุศลน้ำกันเอาบุญกุศลน้ำกันเนาะที่ว่า เอามากินบ้างไหนบ้านนี่ เอาเอาเอาบานกินลงมาแล้วพี่น้องเว้ยเอาลุงหนวดก็ได้ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่แต่ขอรับลาเนาะไม่แต่ อ่าให้พ่อพี่น้องพี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายร่ำรวยท่องเพียงปังเพื่อจะขู่จะคนในคลิปนี้สบายดี